Dust Collector ตัวดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องที่สะดวกสบายและใช้งานได้อย่างดีในระบบการดูดฝุ่นอุตสาหกรรมขณะนี้ครับ มีความคงทนแข็งแรง ดูดได้ไกลส่งได้ไกล เครื่องเดียวสามารถใช้ได้ทั้งโรงงาน Dust Collector เครื่องดูดฝุ่นประสิทธิภาพการทำงานสูง ป้องกันพวกฝุ่น พวกสารตกค้าง พวกฝุ่นละอองเปลวต่างๆ เพื่อให้มันคุ้งในโรงงาน ผงแป้งผงอะไรที่ใช้ในการผลิต อย่างจะเป็นดูดพวกพริกไทย พวกอาหาร ดูดข้าว ดูดอะไรต่างๆ เครื่องนี้นะฮะมันก็จะเหมือนเครื่องฟอกอากาศเครื่องหนึ่งคือดึงฝุ่นต่างๆเข้ามารวบรวมและเก็บไว้ในจุดจุดเดียวกันทำให้ฝุ่นนั้นไม่ไม่ฟุ้งไม่กระจายไปทั่วนะฮะทำให้สภาพแวดล้อมในสถานที่ทำงานนั้นมีบรรยากาศการทำงานที่ดี ก็จะดึงเข้าไปในตัวตัวท่อหมุนไปตามท่อ แล้วก็ส่งเข้าไปในตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็ทำการหมุน พอหมุนเศษวัสดุต่างๆ เข้าไปมันก็จะไปเข้าสู่ระบบไซโคลนตัวถัง ตัวถังไซโคลนก็ทำการหมุนนะครับ หมุนแยกวัสดุฝุ่นที่มีน้ำหนักมากมันก็จะตกนะเศษใหญ่ๆวัสดุที่ใหญ่ก็ตกลงข้างล่าง ส่วนตัวเบามันก็จะลอยหมุนข้างล่างนะ แยกอากาศกับฝุ่นออกจากกันนะฮะมีล้อในการเคลื่อนย้ายนะครับ จะมีล้อเป็นอยู่สองล้ออยู่ด้านหน้านะนี่คือล้อเป็น ส่วนล้อตายอยู่ด้านหลัง ล้อตายเพื่อให้การเคลื่อนย้ายได้สะดวกสบายในการวงสวิงวงเลี้ยววงโค้งเหมือนเหมือนรถยนต์นะฮะปรับได้ แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายส่งไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามารถใช้ได้ทั่วทุกจุดในพื้นที่ปฏิบัติงานที่มีปัญหาเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรต่างๆ มาแก้ปัญหาเรื่องฝุ่น เครื่องสามารถเปลี่ยนวัสดุในการผลิตได้นะครับ วัสดุในการผลิตมีทั้งแบบสแตนเลสนะครับ แล้วก็เป็นแบบวัสดุทั่วไป งานที่เน้นพวกงานอาหาร food grade มาตรฐานพวก จี เอ็ม พี ต่างๆนะการขออย.ต่างๆ ฝุ่นถ้าดูดแล้วทิ้งเลยก็อาจจะใช้วัสดุธรรมดา แต่ถ้าดูดไปแล้วสามารถนำวัสดุดูดเข้าไปเก็บ แล้วนำกลับมาใช้งานได้ ตัวถังในการเก็บเป็นลักษณะของสแตนเลสเป็น food grade ไปนะครับ ท่อทางดูดตัวนี้นะครับสามารถต่อเป็น flex ยาวได้สั้นได้ตามขนาดที่ต้องการใช้งาน ในส่วนของตัวปากสามารถทำเป็นปากแตรได้ปากกลมได้นะฮะตามลักษณะการดูดการใช้งานของเราว่าเราไปดูดวัสดุชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก การทำปากแตรนี้เป็นการเพิ่มค่า static pressure คือค่าแรงดันในการดูด ดูดได้ไกลส่งได้ไกล ดูดไกลนะค่าแรงดันนะ สำหรับตัวเครื่องสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า Single Phase หรือว่า Three Phase สามารถสั่งทำพวกกลุ่ม power plug ถอดแล้วก็ใส่ได้อย่างง่ายสะดวกสบาย ครับสำหรับตัวถุงกรองเองนะครับก็เป็นถุงกรองขนาดใหญ่ สามารถบรรจุได้จำนวนมากนะครับถอดก็ไม่ยากมีเข็มขัดนะฮะคลายตัวน็อตนะฮะแล้วก็ดึงเข็มขัดตัวนี้ออกตัวนี้ก็จะหลวมก็ดึงออกมาได้นะคือถังใบล่างส่วนถุงใบข้างบนก็เช่นกันแล้วก็ถอดเข็มขัดตัวนี้ออกก็สามารถถอดออกทำความสะอาดได้ ถุงทั้งใบบนและใบล่างสามารถสั่ง spare ไปเพื่อเวลาเราสลับสับเปลี่ยนในการใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะทดลองทิศทางการดูดของตัว Dust Collector นะครับจะดูดจากตัวนี้นะครับวิ่งเข้ามา ตามนี้แล้วก็ออกนี่เลยนะออกเลย สำหรับโรงงานต่างๆ ที่ทำการขอมาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ อย. หรือมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับเราก็สามารถมีทีมงานออกแบบตัวเครื่องจักรเครื่องมืออุปกรณ์ในการ support ใช้ในการควบคุมกำจัดฝุ่นกำจัดละอองต่างๆ ในพื้นที่ปฏิบัติงานของท่านได้ เพื่อช่วยท่านรองรับมาตรฐานต่างๆ ที่ทำการขอเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมได้ครับ สามารถทำในเรื่องของมาตรฐานเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง ไอ เอส โอ หมื่นสี่อะไรได้อย่างดีครับ